วันนี้มาหาด้วงครับ สมาชิกมากมายหนุกหนาน ทีมงานหาด้วงกับเลี้ยงด้วง คนนี้กลัวด้วงใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ฮะอ๋อไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวมาดูกันมาดูกันมาดูกัน ได้เยอะหรือเปล่า มาดูกัน ไหนหนุ่มน้อย เปิดในถุงดูหน่อยดิแพรวาก็ได้แพรวาโอเคหันดูหน้าหน่อยหันหน้ามานี่หน่อย เออ ไหนดู ได้เยอะไหมโอ้โห คืนนี้ ชัดเจนแล้ว กลัวไอ้ดี ด้วงสาคูด้วงสาคูนะครับด้วงสาคู สนุกมากนะครับ นานๆทีจะรวมทีม